สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับทศ X Max Story นะครับ อ่าคลิปนี้นะครับพอดีทางหมวกกันน็อคนะครับ Bilmola นะครับเนี่ย Bilmola เจ้ากล่องเนี้ยพอดีเขาส่งหมวกนะครับมาให้ผมเนี่ยทำการรีวิว นะครับ ก็เจ้ารุ่นนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า Veloce นะครับ ก็เดี๋ยวเรามานะครับแกะกล่องรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยดีกว่านะครับเนี่ย อันนี้คือกล่องนะครับเนี่ย ให้ดูกล่อง ทั่วๆไปอ่ะ ภายในนะครับเขาก็จะมี นี่อันนี้คือถุงหมวกนะครับ อ่ะผมขออนุญาตวางกล่องนะครับ แล้วเขาก็จะมี อันนี้เป็นคู่มือแล้วก็ใบรับประกันนะครับนี่ อันนี้เขารับประกันหนึ่งปีนะครับ อืม อ่ะ เนี่ยครับคือหมวก Bilmola อ่ะเดี๋ยวผมแกะ ถุงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ให้ดูถุงก่อน อันนี้คือถุงใส่หมวกนะครับ ก็เป็นผ้าแล้วก็มี สกรีนลายว่า Bilmola นะครับ ก็มีสองฝั่งแบบนี้นะครับนี่ อ่ะชัดเจนนะครับ อืม อ่ะต่อไปอันนี้ผมให้ดู เรื่องของทรงหมวกกันก่อน นี่ครับด้านหน้า นะครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับเนี่ย ด้านข้าง ก็สังเกตนะครับเนี่ย อันนี้เป็นหมวกรุ่น Veloce นะครับ อันนี้เป็นหมวก full face นะครับ หรือว่าหมวกเต็มใบนะครับ ก็เท่าที่ผมดูเนี่ยรูปทรงก็อันนี้เป็นทรงสปอร์ตนะครับ เนี่ยแล้วเขายังมีสปอยเลอร์หลังด้วยนี่ อันนี้คือสปอยเลอร์หลังนะครับ อืม เดี๋ยวเรามาดูเรื่องลวดลายกันก่อน อืม นะครับ ที่ผมได้มาก็คือลายหนึ่งนะครับ ส่วนลวดลายเนี่ยของเจ้า Veloce เนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เขาจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ลายด้วยกันนะครับ อ่า ลายแรกเนี่ยลายที่หนึ่งนะครับ เรียกว่า คือลาย baby นะครับ หรือว่าลายเด็กน้อยนะครับ เขาจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีด้วยกัน อ่า สีแรกนะครับคือสีน้ำเงินนะครับนี่สีน้ำเงิน สีที่สองนะครับคือสีแดงนะครับนี่แบบนี้ อ่ามาดูลายที่สองกันนะครับลายที่สองเนี่ย เขาจะมีชื่อลายว่าลายปิรันย่านะครับปิรันย่าคือเป็นปลานะครับที่มันพวกปลากินสัตว์ที่มันมีเขี้ยว เยอะๆครับยาวๆนะครับลายปิรันย่าเนี่ยเขาจะมีด้วยกันสองสีนะครับสีแรกนะครับคือสีแดงนะครับนี่แบบนี้ นะครับสีที่สองคือสีเหลืองนะครับ อ่าตามรูปที่ผมให้รับชมนะครับส่วนลายที่สามนะครับเรียกว่าลายสี่สองศูนย์นะครับเขาก็จะมีทั้งหมดสองสีด้วยกัน นะครับสีแรกคือสี โกลนะครับหรือว่า อ่าสีเหลืองทองนั่นเอง นะครับ สีที่สองคือสีกรีนนะครับก็คือจะเป็นออกสีเขียว นะครับส่วนลายสุดท้ายนะครับเรียกว่าลายที่สี่นะครับก็เรียกว่าลายซอมบี้นะครับ ก็จะมีด้วยกันสามสีด้วยกัน นะครับสีแรกนะครับคือสีน้ำเงินนะครับนี่ลายนี้นี่สีนี้สีที่สองนะครับคือสีแดง นะครับส่วนสีที่สามนะครับคือสีกรีน นะครับก็คือสีเขียวก็คือใบนี้นี่เอง เนี่ยครับอันนี้คืออ่า Bilmola นะครับ รุ่น Veloce นะครับอันนี้คือ เนี่ยอันนี้คือสี green อันนี้เป็นลายซอมบี้นะครับนี่ สังเกตซอมบี้อยู่ตรงไหนนี่ นี่นะครับเนี่ย ซอมบี้อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ซอมบี้แล้วบริเวณกลางหมวกนะครับนี่ เขาก็จะมีอ่ะผมให้ต้องให้ดูด้านนี้ นี่เขาจะมีลูกตาแล้วก็มีแลบลิ้นด้วย นี่ ต้องบอกว่า มันแปลกตาดีนะครับสีออกสีสดนะครับนี่ อันนี้คือลายซอมบี้ นะครับแล้วก็ลายด้านข้างนะครับนี่ ฝั่งนี้จะเป็น นี่ซอมบี้สีเขียว นะครับส่วนอีกด้านหนึ่ง นะครับก็จะเป็นลายเนี่ยซอมบี้เหมือนกัน เนี่ยแต่เนี่ยด้านนี้จะเป็นสีขาวนะครับก็มีสองสีด้านนี้สีขาวด้านซ้ายสีขาวด้านขวาสีเขียวนะครับ เนี่ยแล้วดูรูปทรง อ่าต้องบอกว่าเป็นทรงสปอร์ตนะครับนี่สวยงามอ่ามาดูนะครับกันที่ ช่องลมดีกว่านะครับ ช่องลมที่ผมบอกไปเนี่ยเขาจะเป็นห้าจุดด้วยกัน นะครับห้าจุดก็คือเข้าสามแล้วก็ออกสองอ่าที่เข้าสามนะครับจุดแรกคือบริเวณที่คาง เนี่ยบริเวณที่คางของหมวกกันน็อก นะครับ เลื่อนขึ้นคือปิดนะครับเลื่อนลงคือเปิดต้องบอกว่าอ่าจุดที่ใช้มือสัมผัสเนี่ย นะครับต้องบอกว่าขนาดใหญ่นะครับแล้วเขาก็จะมีเป็นแง่งๆไว้ให้ด้วยนะครับเวลาเราใช้มือหรือใช้ถุงมือเนี่ยมันก็จะเลื่อนขึ้นได้ง่าย สัมผัสแล้วก็ได้ง่ายครับปิดคือดันขึ้นนะครับ ให้ลมเข้าก็คือเปิดดันลง นะครับส่วนด้านทางเข้าด้านบนนะครับก็มีตรงนี้สองจุด นะครับก็คืออ่าด้านซ้ายหนึ่งจุดนะครับด้านขวาหนึ่งจุดเปิดปิดคืออย่างนี้นี่เลื่อน เลื่อนอย่างนี้ครับนี่เลื่อนออกอันนี้คือลมเข้านะปิดก็เลื่อนเข้าไป อันนี้เอาลมเข้านะครับ นะครับนี่คือเข้าสามต่อไปออกสองนะครับจะจะอยู่ด้านหลังนะครับ ก็มีช่องทางด้านนี่ครับขวามือ เนี่ย ช่องด้านนี้กับช่องด้านนี้นะครับ อีกสองช่อง อันนี้เป็นทางลมออกนะครับ อืม อันนี้คือ เรื่องของทิศทางลมนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องของตัววัสดุเปลือกหมวกกัน นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ นะครับ เจ้าวัสดุเปลือกหมวกตัวนี้นะครับ ก็ผลิตมาจากนะครับ เขาเรียกว่า Shock Resistant Thermoplastic นะครับ ก็เป็นวัสดุที่พูดง่ายว่าเขาออกมาเพื่อให้มันแข็งแรงทนทานนะครับ เนี่ย ทนแทงแล้วก็ซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ใช้มือเคาะนี่เจ็บแน่นอน นะครับ อ่า คราวนี้มาดูเรื่องของภายในนะครับ ภายในก็คือเจ้านวมนะครับ นี่นวม นวมภายใน ชุดนวมภายในนะครับ ก็เขาเรียกว่าวัสดุทำจากผ้า Active Air นั่นเอง นะครับ เจ้าตัวคุณคุณสมบัติของเจ้าเนื้อผ้านะครับ Active Air ก็คือจะทำให้เราเนี่ยใส่สบาย นะครับ แล้วก็ คุณสมบัติเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถระบายอากาศได้ดีนะครับ แล้วก็แห้งไวสำหรับเหมาะสำหรับคนที่มีเหงื่อเยอะๆมากๆนะครับ คือใส่ไปปุ๊บเนี่ยเหงื่อจะออกเยอะ นะครับ ถ้าเราใส่โม่งก็จะช่วยลดเหงื่อเราได้ที่ลดเหงื่อให้เราเนี่ยอยู่ในหมวกเนี่ยน้อยลง นะครับ แต่คุณสมบัติของเนื้อผ้าเขาเนี่ยก็คือจะแห้งไว นะครับ แล้วก็เท่าที่ผมลองสัมผัสแล้วเนี่ย นวมครับตรงนี้ นะครับ อันนี้บริเวณตรงแก้มคางด้านล่างเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยต้องบอกว่าหนาพอสมควร แต่ว่าไม่แข็งนะครับ นุ่ม เนี่ยเนื้อฟองน้ำด้านในจะนุ่ม ผมว่าน่าจะใส่กระชับเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็นวมเขาจะมีสองโทนสีนะครับ เป็นสีเทากับสีดำนะครับ ผมจับนวมดูแล้วนุ่มใช้ได้นะครับ แล้วก็หนานะครับไม่บาง ก็จะให้ความกระชับได้เป็นอย่างดี อ่ะต่อไปจะเป็นเรื่องของตัว อ่าสำหรับคนที่ใส่แว่นตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอ่ามีปัญหาเรื่องสายตาใส่แว่นสายตานั่นเอง เขาก็จะมี เนี่ยช่องเอาไว้ทำนะครับเนี่ย สามารถใส่ก้านแว่นได้นะครับเนี่ยเข้าไปตรงช่องสองช่องนี้ นะครับเนี่ยจะมีรูปแว่นตา นะครับ ก็หมวกสมัยใหม่นะครับรุ่นใหม่ๆเขาก็จะมีทำแล้ว นะครับรองรับการใส่แว่นตาได้ นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ สมัยนี้สำคัญมาก อ่ะ อันนี้เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะครับนี่ บริเวณด้านในเนี่ย นะครับ สำหรับคนที่ชอบในการสื่อสารหรือจำเป็นต้องใช้ในการสื่อสาร อันนี้ครับเขาจะมีช่องนะครับเนี่ย ช่องเว้าเอาไว้ใส่ลำโพงบลูทูธได้ ต้องบอกว่าทั้งใหญ่และลึกใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ผมว่าใส่ได้ทุกไซส์นะครับ ก็มีทั้งสองข้างนะครับ อืม ก็ตอบสนองครับความจำเป็นนะครับ โดนใจวัยรุ่นแน่นอน แล้วก็พวกสายพวก driver delivery อะไรพวกเนี้ย หรือว่า messenger เนี่ย นะครับ เวลาใช้ดูแผนที่หรือมีใครโทรมา ใช้บลูทูธไปด้วยนะครับ ก็เหมาะมาก นะครับ อืม มาดูกันในเรื่องของสายรัดคางนะครับเนี่ย สายรัดคางคือตัวนี้ ก็เป็นระบบ grip lock นะ grip lock นะครับ คือแบบถอดใส่เข้าง่าย นะครับนี่ผมให้ดู นี่ดึงก็ดึงเชือกสีแดง ดึงปึ๊กยกมันหลุดแล้ว นะครับ แต่ว่าเสียบเข้าไปก็ปุ๊บอยู่ได้ปรับสาย ปรับสายแน่นความแน่นความกระชับได้นะครับ วัสดุนะครับทำด้วยสแตนเลสนะครับนี่แท้ นะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะครับ แน่นอน นี่ก็หมดห่วงได้นะครับ เรื่องสนิมคราบสนิมนะครับ อืม อ่ะ ต่อไปมาดูเรื่องของน้ำหนักหมวกกัน นะครับ น้ำหนักหมวกตัวเนี้ยนะครับ อันนี้ที่ผมเลือกมานะครับ ผมใส่หมวกไซส์ M นะครับเนี่ยไซส์ M ก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัม นี่ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัม ก็บวกลบ ห้าสิบ กรัมนะครับ หมายถึงถ้าเพิ่มไซส์มันก็จะเพิ่มเข้าไป ห้าสิบ กรัม ถ้าลดไซส์มันก็จะลดลง ห้าสิบ กรัมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หมวกเจ้า Veloce รุ่นนี้เขาจะตอบสนองนะครับ ได้เป็นอย่างดีคือสำหรับ รองรับคนนะครับที่มีศีรษะ เรียกว่าทุกขนาดเลยก็ได้นะครับ เขาจะมีเริ่มต้นกันที่ เนี่ยตรงนี้ครับเขาจะบอกไซส์ นะครับ เริ่มต้นที่ไซส์ เอ็กซ์ เอส นะครับ ก็อันนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับ สุภาพสตรีนะครับที่มีศีรษะเล็กๆนะครับ แล้วก็ไล่ไปจนถึง สาม เอ็กซ์ แอล กันเลยทีเดียว นะครับ โดยปกติแล้วหมวกกันน็อกเนี่ยใหญ่สุดเขายังมีแค่ สอง เอ็กซ์ แอล แต่ว่าเจ้า Bilmola นะครับรุ่น Veloce ตัวนี้เขาทำมาถึง สาม เอ็กซ์ แอล ก็น่าจะตอบสนองคนที่มีนะครับศีรษะใหญ่ๆได้เป็นอย่างดี สำหรับชิวหน้าครับที่เปิดเขาอยู่ด้านนี้ นี่คนถนัดมือซ้ายก็เกี่ยวด้านนี้ได้นะครับ ถนัดด้านขวามือขวาก็ยกด้านนี้ได้ อืม อ๋อผมลืมแกะให้ดูอ่ะผมแกะให้ดูเลยดีกว่า ตัวชิวหน้านะครับ อืม นี่ ต้องบอกว่าเขาจะเป็นเคลือบประหลอด นะครับ ออกจะเป็นสีทองสีลุ้งหน่อย นะครับ ไม่ใช่เป็นชิวใสนะครับ นี่ แต่แสงมันสามารถรอดได้นะครับเนี่ย นี่ อ่าผมให้ดู อ่าให้ดูมือนะครับเนี่ย ไม่รู้เห็นไหม มือ เนี่ยเห็นนิ้ว แต่ต้องบอกว่าแสงรอดได้แน่นอน นะครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนกังวลเรื่องว่า เอ๊ะ แล้วจะโดนพี่หัวปิงปองเนี่ย จับไหม ก็ต้องบอกว่าเขามีสติกเกอร์นะครับรองรับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ถูกมอกนะครับ แล้วก็ผ่านมาตรฐานเรื่องตัวแสงเนี่ยสามารถรอดได้นะครับ เนี่ยเขามีเขียนไว้ประมาณแสงผ่านได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แสดงว่าผ่านแน่นอน ถ้าพี่หัวปิงปองเขาถามก็ เนี่ยเอาตัวสติกเกอร์เนี่ยให้เขาดูได้ แล้วก็ข้อเด่นนะครับนี่ ต้องถามว่าตัวปิดเนี่ย ต้องบอกว่าปิดค่อนข้างที่จะแนบนะครับ แนบกับตัวคางเลย ก็จะช่วยลดนะครับ ตัว ลมเสียงลมเข้าด้านบนนะครับ ขอบด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีเว้าเนี่ย เว้าเพื่อให้ไปแนบกับขอบยางด้านใน ก็จะช่วยลดของลมเข้าด้านในได้นะครับ หมวกก็จะเงียบขึ้น ผมว่าน่าจะโอเคนะครับ อืม แล้วก็ใต้คางมีแผ่นปิดใต้คางด้วยนะครับ ก็กันเสียงลมหวนได้ อ่า เดี๋ยวต่อไปเนี่ย ผมคงจะ ลองสวมใส่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ วิธีการใส่นะครับที่ผมใส่คือ จากไอตัวเจ้าเนี่ยเชือกสองเส้นนะครับ แล้วก็แหวกมันหน่อย แล้วก็สวมจากด้านหลังมาด้านหน้า อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ หลังจากผมใส่ไปแล้วเนี่ยมัน นะครับ รูปทรงเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวผมปิดนะปิดหน้าคิวให้ดู อืม อ่ะเดี๋ยวผมบอกความรู้สึกแล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกว่า อ่ะเดี๋ยวผมรัดคางหน่อย อ่ะรัดได้รัดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าหลังจากที่ผมใส่แล้วนะครับนี่ก็ ต้องบอกว่า อันนี้เป็นไซส์ M นะครับเนี่ย อืม ต้องบอกว่านะครับอันนี้คือกระชับดี หมวกนะครับถ้าเราใส่แล้วพอดีหน้าเนี่ยก็คือ แก้มเนี่ยจะบีบหน่อยนะครับแต่ว่าใส่ใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะ นวมมันก็จะยุบยุบตัวลงให้พอดีกับอ่ารูปโครงใบหน้าของเรามันก็จะกระชับยิ่งขึ้นนะครับ อืมแล้วก็เวลาเราให้เราเกร็งศีรษะไว้ เวลาหันเนี่ยหมวกมันจะไม่เขยื้อนนะครับแต่ถ้าใครบิดได้นั่นคือ คุณควรเปลี่ยนไซส์นะครับให้มันเล็กลง นะครับอันนี้ถือว่าโอเค นะครับ อืม ทีนี้ผมลองปิดชิลดูนะครับก็ ถามว่าปิดชิลแล้วอ่ะมุมมอง อืม มุมมองเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ก็เน้นตรงหน้าแล้วก็ด้านข้างระดับหนึ่ง ได้ดีนะครับมุมมองแล้วก็กระจก ที่เป็นเครื่องประหลอดเนี่ยกลางวันใช้ได้สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับสามารถมองเห็นได้ดีนะครับ อืม ก็สำหรับผมนะครับวันนี้ เนี่ยต้องบอกว่า หมวกใบนี้เนี่ยเหมาะกับใคร นะครับ ก็ต้องถามว่าเป็นหมวกเต็มใบในระดับเริ่มต้นนะครับของทาง Bilmola เขา ใบนี้ราคานะครับ สองพันหนึ่งร้อย บาท นะครับย้ำนะครับ สองพันหนึ่งร้อย บาทก็เป็นราคาเริ่มต้นของหมวก Bilmola ใบนี้คือรุ่น Veloce นะครับ ก็มีเขาให้ option มานะครับก็ รูปทรงถือว่าโอเค โดนใจวัยรุ่นนะครับมีสปอยเลอร์ เท่าที่ผมสอบถามทาง Bilmola มาเขาบอกว่า อ่าสปอยเลอร์หลังเนี่ยตัวเนี้ย ตอนนี้เขายังไม่มีมาให้นะครับแต่อนาคตผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ รูปทรงลวดลายก็เป็นลายออกวัยรุ่นนะครับ ก็โดนใจพวกวัยรุ่นแน่นอน ราคาผมว่าจับต้องได้ เพื่อแลกกับความปลอดภัยนะครับที่ทุกคนจะได้มา แล้วก็มีรองรับเรื่องของบลูทูธ นะครับซึ่งมีความจำเป็นนะครับของคนที่ต้องใช้ในการสื่อสารนะครับคือขี่จักรยานยนต์ไปจะได้ไม่ต้องจอดครับคือกดปุ่มปุ๊บบลูทูธแล้วก็คุยสายได้เลย นะครับก็ตอบสนองในชีวิตประจำวันแล้วก็ คนที่ชอบสายเดินทางก็ให้ความปลอดภัย เราเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็สะดวกสบายครับเป็นสายกิฟล็อก ถอดเข้าถอดออกได้ง่ายนะครับ ก็โดยสรุปนะครับ อันนี้คือหมวก Bilmola รุ่น Veloce นะครับ ก็สำหรับผมนะครับสำหรับใครที่กำลังหาหมวกในระดับเริ่มต้นเนี่ยที่เป็นหมวกเต็มใบนะครับเนี่ย ต้องบอกว่าใบนี้สวยงาม ตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ก็สำหรับผมถือว่า ผ่านนะครับโอเคผม นะครับเยี่ยม อืม ก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจ นะครับที่จะหาหมวก Bilmola Veloce รุ่นนี้นะครับมาใช้งานนะครับก็ นะครับหาซื้อได้ตามร้านนะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของทาง Bilmola เขาผมว่าในปัจจุบันมีเยอะแยะมากนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับถ้าชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับผู้เข้าชมใหม่ๆนะครับ ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกิ๊งๆนะครับ ก็แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ